บีน้ำทิพย์ชัดเจน ฉีดวัคซีนแล้ว ไม่มีใครจ้าง ถ้ามีตัวที่ดีกว่าก็จะฉีดอีก เป็นนักแสดงอีกคนที่เข้าไปฉีดวัคซีนมาแล้วเช่นกัน สำหรับบีน้ำทิพย์ ซึ่งเจ้าตัวออกมาอัปเดตอาการหลังได้รับวัคซีน พร้อมกับดักคนที่ชอบดราม่าว่า ไปฉีดแล้วจริงๆนะคะ โอเค ไม่มีอาการอะไรเลย เป็นปกติมาก ไม่ได้เงินจากเรื่องนี้ ไม่มีใครจ้างใดๆทั้งสิ้น สำหรับใครที่กลัวแพ้หรือมีโรคประจำตัว ก็คิดเยอะๆนิดนึงว่าควรฉีดไหม ปรึกษาแพทย์หาข้อมูลกันก่อน ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าชีวิตฉันฉันเลือกเอง ในอนาคตถ้ามีตัวที่ดีกว่าก็จะฉีดอีก ฉีดแล้วก็จะไม่ใช้ชีวิตประมาท ยังคงใส่แมสไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด